ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี โอเคพร้อมยังจะนับหนึ่งถึงล้านนะฮะ เยอะไปไหมพี่ใจทอง ขอเสียงปรบมือเลยครับ ไม่ไม่ดัง ขอเสียงปรบมือเลยครับโอเคนะครับ เป็นความประทับใจนะครับ เขาให้พ่อคุณพ่อครับเขาให้ครับ อันดับต่อไป โอเค คุณพ่อมอบมาให้ห้าพันบาท นะครับเพราะว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับทุกทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อกว่าจะส่งเสียเราร่ำเรียนได้นะครับเช้าขึ้นมาก็ต้องคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องออกสตุ้งสตางค์แล้ว นะครับก็ถือว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำกันอวยพรท่านนิดหนึ่งครับคุณพ่อคุณพ่อพูดเลยครับเอาสิ่งที่ดีๆครับจากความรู้สึกของเราอะครับ
เจริญเจริญนะลูก
โอเค คุณแม่ครับท่านนิดหนึ่งครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจ ครับ
ก็ขอให้หนูมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองทำมาหากิน มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมานะ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ ครับ